สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับว่าอะไรที่คุณสามารถต่อยอดนะครับจากการยิงโฆษณา Facebook Ad อยู่แล้วไปสู่ IG Ad ได้ ถ้าคุณไปเริ่มที่ IG Ad คุณอาจจะหากลุ่มเป้าหมายยากเพราะเป็นสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย วันนี้ผมจะมาบอกว่ามีอะไรบ้างที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดจากการที่คุณยิง ad Facebook ไปสู่ IG Ad ข้อ 1 จริงๆ แล้วกลุ่มเป้าหมายที่เคย work คุณสามารถเอาไปใช้ลองได้ โดยเฉพาะถ้าคุณขายสินค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณมีอายุค่อนข้างเด็กอยู่แล้ว เช่นอายุ 32 ลงไปหลาย ๆ ครั้งกลุ่มเป้าหมายคนพวกนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีการ overlap กัน ก็อยู่ที่เขาจะใช้เวลาในแอปไหนมากกว่ากัน ซึ่งระบบของ Facebook Ad กับ IG Ad ถ้าเขาไม่ได้เล่นก็ไม่ส่งอยู่ดี คุณก็ไม่ได้เสียตังค์อยู่ดี แต่ก่อนที่คุณจะใช้กลุ่มเป้าหมายเดิมที่เคย work เนี่ยผมอยากให้คุณเช็คนิดนึงว่ากลุ่มเป้าหมายขนาดมันไซส์เท่าไหร่ เพราะคนที่เล่น Instagram ในประเทศไทยมีขนาดเล็กกว่า Facebook ประมาณ 3 เท่ากว่าๆกลุ่มเป้าหมายเดิมเมื่อเอามาเซตใน Instagram อย่างเดียวนะครับมันอาจจะเล็กลง คุณก็ต้องดูนิดนึงว่ามันเล็กเกินไปหรือเปล่าเมื่อเทียบกับงบโฆษณาของคุณ ไม่งั้นมันจะทำให้ตัวของต้นทุนค่าโฆษณามันแพงขึ้น ข้อ 2 คอนเทนต์บางส่วนที่มันเคย work เป็นผมนะ ผมย้ายจาก Facebook Ad มายิง Instagram ผมก็จะลองแต่ว่า 2 สิ่งที่คุณต้อง take care มันมากนั่นคือเรื่องของฟอนต์เรื่องของโทนสีนะครับต้องยอมรับว่าคนใน Instagram ค่อนข้างเน้นเรื่องของสไตล์ เขาจะไม่กดไลค์อะไรแปลกๆ ไม่ตอบรับอะไรที่มันไม่เข้ากับสไตล์ของเขา ชอบความเท่ ชอบความเป็น exclusive ชอบความสวยงามแบบที่ทันสมัย ดังนั้นการทำคอนเทนต์ของเรา ถ้าเราบังเอิญใช้สีหรือใช้ฟอนต์ที่ไม่ถูกจริตต่อ Instagram อันนี้อาจจะเป็นปัญหาได้ที่ทำให้การใช้คอนเทนต์ที่เคย work ใน Facebook มายิงใน Instagram แล้วมันไม่ work นั่นเอง ข้อ 3 หลายๆคนถ้ายิง ad Facebook มา วันนี้ก็จะรู้จัก Custom Audience จะรู้จัก lookalike ซึ่งจริงหลายๆ product ที่ผมบอกว่าถ้ากลุ่มเป้าหมายมันมีความซ้อนกัน คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายคุณใน Facebook เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายคุณใน Instagram คุณอาจจะใช้ข้อมูลใน Fanpage ของคุณ อย่างเช่นคนกดไลค์ Fanpage คน inbox คน save โพสต์คนมีส่วนร่วมกับโพสต์ของคุณมาลองทำ lookalike แล้วก็มายิงใน Instagram และข้อ 4 นั่นก็คือรายชื่อลูกค้าที่คุณเคยขายของได้ใน Facebook ไม่ใช่ชื่อจริงกับนามสกุลจริง แต่เป็นอีเมลกับเบอร์โทรต่างหากเพราะว่ามันเป็นตัวระบุตัวตนของเราทุกๆ คนบนโลกออนไลน์ สามารถเอามายิง remarketing ก็ได้เอามาทำ lookalike ก็ได้ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมานั่งควานหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ หรือทำคอนเทนต์ใหม่ๆใน IG อย่างเดียว คุณสามารถเอามาลอง test ด้วยกันได้ เพื่อย่นระยะเวลาที่คุณจะเจอ ad ที่มันปังให้รวดเร็วได้มากขึ้น และนี่ก็คือเทคนิคในการต่อยอดเมื่อคุณเป็นคนที่เคยยิง ad Facebook แล้วจะมา ad IG อย่างไรให้ปังได้อย่างรวดเร็วครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ